โอม ดวงใครจะดีดวงใครจะร่วง ควิกแสบให้เราดูดวงด้วยแอปพลิเคชันควิกแสบดูดวงแสบประจำวัน แถมลุ้นรับของรางวัลอีกมากมาย อยากรู้ต้องทำยังไง ไปดูกันเลย แล้วก็มาถึงขั้นตอนสำคัญ ขยับเข้ามาใกล้ๆ เข้ามาอีก เข้ามาอีก ก่อนอื่นไปซื้อควิกแสบจากร้านค้าที่สามารถออกใบเสร็จให้คุณได้ จะเป็นแบบถ้วยหรือแบบซองก็ได้ แต่ย้ำว่าจะต้องเป็นควิกแสบเท่านั้น ห้ามมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้ออื่นมาปะปนเป็นอันขาดจำไว้นะควิกแสบ only
หลังจากนั้นเข้าสู่เพจ ควิกแสบ โดยไปที่ช่องค้นหาพิมพ์คำว่า ควิกแสบ เป็นภาษาไทย หรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ควิกแสบ เข้ามาแล้วกดไลค์กันก่อนนะ จะได้เป็นสมาชิกควิกแสบแบบเต็มตัว หลังจากนั้นจะเจอกับแถบแอปพลิเคชัน ดูดวงแสบประจำวัน ก็กดคลิกเข้าไปเลย ก่อนเล่น อย่าลืมมาศึกษากติกากันให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นคลิกไปที่ดูดวงแสบเข้าเส้น สำหรับการดูดวงครั้งแรก กรอกข้อมูลเบื้องต้นให้ครบถ้วน จากนั้นกดตกลง กรอกเลขท้ายห้าตัวบนใบเสร็จ และสถานที่ซื้อ เสร็จแล้วก็มาลุ้นผลการดูดวงกันได้เลย ทั้งหมดนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้
และนอกจากควิกแสบจะใจดีให้เราดูดวงฟรี ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาท กิจกรรมแสบๆอย่างนี้ อย่ารอช้ามาเล่นกันเยอะๆนะ